โทเมนาโถพระเจ้าเป็นที่พึ่งประเสริฐของข้าพเจ้า สวากขาโตภควโตธัมโมธัมมังนัมสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งประเสริฐของข้าพเจ้า สุปฏิปันโนภควโตสาสังโฆสังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งประเสริฐของข้าพเจ้า
ถามว่าหลวงตาเอาตำรามาพูดไหม เอาตำรามาพูดก็ส่วนแต่หลวงตานี่เอาสิ่งที่ตัวเองเป็น หลวงตาเป็นพยานได้เลย อานาปานสติถ้าใครดูจนเป็นอานาปานสัญญาหรือดูเองโดยเป็นออโต้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
จะดูลมได้ตลอด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่ได้ดูเลย มันดูเอง และจะเป็นผู้ตื่น เป็นผู้ไม่หลับไหล
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
เป็นตลอดชีวิตด้วย เป็นจนวันตาย
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไม่ใช่ไม่เป็นนะไม่ใช่ว่า อ่าดับแล้ว ดับอุปาทานเป็นอะไรแล้วเนี่ย จะไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ใช่มันทำเองของมัน
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ไป ทำงานก็จะเสริมกันอยู่อย่างเงี้ย
อิติปิโสภควาระหังสัมมาสัมพุทโธ
จนวันตาย จนวันที่ธาตุขันธ์
วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทู
นี่คืออานาปานสตินี่คือศีลสมาธิปัญญานี่คือโลกุตตรธรรม
นุตโรปุริสธรรมสารถี สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
กล้าพูดเลย พูดอย่างเงี้ยมันเป็นอย่างเงี้ยก็พูดได้
สวาขาโตภควตาธัมโม
นะ
สันทิติโกอากาลิโกเอปัสสิโก
มึงจะนั่งงัง
โอปนัยโกปัจจตังวิชโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
นี่คือ
อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ผล นะ
ยปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
นะ
สามิจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ตั้งอกตั้งใจดูนะ เกิดผลมหาศาล
ยทิทังจตารีปุริสยุคณทัปุริสาปุคลา
หลวงตาเป็นพยานเอาชีวิตของหลวงตาที่เหลืออยู่
เอสะภควโตสาวกสังโฆ
มอบให้พวกเธอเลย
อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกระนิโย อนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาติ สาธุ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิภาวนา บูชาคุณพระพุทธเจ้า บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์ บูชาคุณบิดามารดา บูชาคุณครูปัชฌาจารย์ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย
สาธุ ข้าพเจ้าจะนั่งสมาธิภาวนา
ขอจงเป็นพลวปัจจัยแด่พระนิพพานของข้าพเจ้า
บูชาคุณพระพุทธเจ้า
และขอข้าพเจ้ามีสติปัญญาเฉลียวฉลาด
บูชาคุณพระธรรม บูชาคุณพระสงฆ์
สามารถรู้แจ้งถึงพระนิพพาน
บูชาคุณบิดา
เอาชนะกิเลสความไม่ดีทั้งหลายได้ตลอดกาลนานเทอญสาธุสาธุสาธุ เราจะมาภาวนาไปด้วยกันนะครับผม สิบสิบห้า
แค่ตั้งระลึกรู้เฉยๆ ไม่ต้องไปบังคับไม่ต้องอะไรแค่ระลึกรู้เฉยๆ เมื่อระลึกรู้ไปเรื่อยๆเนี่ยทั้งเข้าทั้งออก จะเกิดฉันทะความพอใจ นะไม่ต้องรีบขึ้นไปลมหายใจสั้นนะเอาแค่ลมหายใจยาวก่อน ทีละข้อไป เราอยู่กับลมยาวอย่างต่อเนื่องทั้งเข้าทั้งออกความพอใจในการปฏิบัติจะเกิดขึ้น ทำให้จิตใจไม่วอกแวก แต่ ในระหว่างปฏิบัติก็จะมีอุปกิเลสสิบแปด มันเกิดขึ้นเรื่อยๆ นะช่วงที่ยังไม่เกิดฉันทะ วันนี้คุณจาสะดวกหรือเปล่า
สะดวกแล้วค่ะอาจารย์
โอเค ในส่วน ในส่วนที่ที่ เกิดต้องถามก่อนเกรงใจเพราะว่าถ้าถ้าไม่สะดวกถ้าโอเคไม่ติดขัดก็บอกนะ จะได้วางแผนถูกนะที่ ถ้า ยังสมมุติว่ายังไม่เกิด กำหนดคุณผู้ชมกำหนดลมหายใจเข้าออกยาวเนี่ย นะเมื่อ มันไม่เกิดฉันทะเนี่ยมันจะเกิดอุปกิเลสสิบแปดขึ้นมา คุณจาสามารถพูดสั้นๆอุปกิเลสสิบแปดนะ สิ่งที่จะเกิด
สิ่งที่จะเกิดอุปกิเลสสิบแปดก็คือ เช่น ตามลมออกแต่ฟุ้งซ่านภายใน ตามลมเข้าแต่ฟุ้งซ่านภายนอก มีตัณหาในลมออก แต่ว่า อยู่กับ ลม เดี๋ยวก่อนนะคะ มีตัณหาในลมออก แต่ว่าอยากอยู่กับลมเข้าใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่อ่ะอย่างนั้นก็ได้ภาษาพูดง่ายๆอ่า
แล้วก็มีมีความปรารถนาตัณหาในลมเข้า แต่ว่าไปอยู่กับลมออกค่ะสลับกัน
อืม
แล้วก็หลง
อ่า
หลงการรับรู้ ได้ลมเข้า แต่ว่าถูกลมออกครอบงำ
อืม
หลงการรับรู้ในลมออก แต่ไปถูกลมเข้าครอบงำ
อืม
อันนี้คือหกอันแรก
ครับ
ส่วนอันที่เจ็ดเนี่ยจะง่ายละ คิดถึงนิมิต
อืม
แต่จิตกวัดแกว่งอยู่ที่ ลมออก คิดถึงลมออก แต่จิตกวัดแกว่งอยู่ที่นิมิต อ่าเจ็ดกับแปด
อืม
อันที่เก้า คิดถึงนิมิต แต่จิตกวัดแกว่งอยู่ที่ลมเข้า
อืม
อันที่สิบ คิดถึงลมเข้า แต่จิตกวัดแกว่งอยู่ที่นิมิต สลับกัน
อืม ครับ
สิบเอ็ด คิดถึงลมออก แต่จิตแกว่งอยู่ที่ลมเข้า สิบสอง คิดถึงลมเข้า แต่จิตกวัดแกว่งอยู่ที่ลมออก มันจะสลับกันไปมาจะง่ายค่ะ
อืมอืม
ข้อต่อไป สิบสาม อันนี้ก็จะง่าย จิตแล่นไปอดีต แต่ไปตกกับฟุ้งซ่าน สี่ จิตปรารถนาอนาคต จะไปก็ ก็ไปตกกับฟุ้งซ่านใช่ไหมคะอาจารย์ ค่ะ แล้วก็ สิบห้า จิตหดหู่ อันนี้ก็ไปตกอยู่เกียจค้าน จิต สิบเจ็ด จิตถึงจัด กระด้างมานะ อันนี้ก็ คิดว่าได้สมาธิก็ไปตกฟุ้งซ่านเหมือนกัน สิบเจ็ด จิตรู้เกิน ปรุงแต่งเกิน ก็จะตกไปในฝ่ายกำหนัดราคะ สิบแปด จิตไม่รู้ จิตหลง ไม่เข้าใจความจริง ก็จะตกไปอยู่ฝ่ายพยาบาท เพราะว่าไม่ได้อะไรเลย
อืม
คิดว่าทำแล้วไม่ได้อะไรเลย ก็จะเกิดพยาบาทโทมนัสค่ะ
อืม อืม
สิบแปดอย่าง
อืม โอเคทำเองเสร็จแล้วถ้าเกิดอาการสิบแปดนี้จะกวัดแกว่งไปทำให้เกิดนิวรณ์แปดอ่ะนิวรณ์แปดเพิ่มขึ้นมา
นิวรณ์แปดอันนี้เพื่อนๆก็จำจากนิวรณ์ห้ามาเลยนะคะแล้วเดี๋ยวมาเพิ่มอีกสามอันง่ายๆ
อ่า
นิวรณ์ห้าก็คือกามฉันทะ สองพยาบาท สามถีนมิทะ สี่อุทธัจจะกุกุจจะ ห้าวิจิกิจฉา หก อวิชชา เพิ่มมาอีกสามอันนะคะ หกอวิชชา เจ็ดอรติ ความเบื่อหน่าย แปดอกุศลธรรมทั้งมวล แปดอันจำง่ายๆเลยว่าเพิ่มมาสามอันก็คืออวิชชาอรติและอกุศลธรรมอะค่ะ จิตมันจะกวัดแกว่งจากอุปกิเลสสิบแปด เพราะว่ามันมี นิวรณ์เนี่ยรุมเร้าไปมาอยู่แปดตัวค่ะ จิตมันก็เลยแกว่งไปแกว่งมา
อืม อืม
ปนกันกับนิวรณ์ค่ะ
นี่คือช่วงแรกที่ยังไม่เกิดฉันทะ แต่ทีนี้พอฝืนไปให้ฉันไม่ยอมแพ้ใช่ไหมอ่าฉันไม่ยอมแพ้ฉันก็กำหนด ฉันพยายามกำหนดลมเข้าลมออกลมเข้าลมออก เกิดฉันทะพอใจ อ่าเกิดฉันทะพอใจจดจ่ออยู่กับลมหายใจยาวอย่างต่อเนื่องพอใจในการปฏิบัติขึ้นทำให้จิตเนี่ยไม่วอกแวกแล้ว นะทำให้จิตไม่วอกแวก พอจิตไม่วอกแวกตัวนี้ จะทำให้เกิดโวทานสิบสาม อ่าโวทานสิบสามงัด <laughs> อ่าโวทานสิบสามอ่ะ อ่าเปลี่ยนแล้วเห็นไหมพอเกิดฉันทะเนี่ยโวทานสิบสามเนี่ยเริ่มเข้ามาแล้ว
อ๋ออ๋อโวทานสิบสามมันจะเข้ามาตอนฉันทะเหรอคะ
เริ่มละเริ่มแล้วครับเริ่มสะอาดแล้วจิตเพราะว่ามันฟุ้งไม่ฟุ้งแล้วนี่อืมฉันทะพอใจอยู่แล้ว
จิตก็จะเกิดโวทานสิบสาม
เริ่มเริ่มเริ่มก่อนเริ่มสะอาดขึ้น
ค่ะโวทานสิบสามเนี่ยก็คือนับได้เอ่อหกตัวแรกเป็นของการขัดเกลาใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่
เป็นการขัดเป็นการขัดเกลาก็คือ เวลาที่จิตแล่นไปในอดีตเนี่ยให้เราขัดเกลาด้วย การเว้นจิตนั้นเสียเว้นจิตในฝ่ายที่เป็นอดีตอะตกไปฝ่ายอดีตฟุ้งซ่านให้เราตั้งจิตมั่นอยู่กับลมหายใจด้วยสติที่มีนิมิตหรือว่ามีสิ่งเดียวก็คือ
อหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขนิทุกโขโหมิข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์
ตั้งสติอยู่กับนิมิตอันเดียว
อหังเวโรโหมิข้าพเจ้าปราศจากเวรอ
อืม
เช่น
พยาปัชโชมิข้าพเจ้าปราศจากรังปวง
อันนี้มันเป็นนิมิตหรือยังคะอาจารย์
อามิโคโหมิข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจสุขิตนังปริหามิข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
ครับ ก็กำหนดเริ่มพอใจ เริ่ม เริ่มพอใจอยู่กับลมหายใจแล้วก็จะกำหนดนิมิตก็คือจุดที่ใบเลื่อยเจาะเข้าไป นะ
อืม
ก็นึกว่าเห็นก็นึกว่าดูโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นข้อสองก็คือเวลาที่จิตปรารถนาอนาคตตกไปฝ่ายฟุ้งซ่านก็ให้เว้นจิตนั้นเสียแล้วก็ตั้งลมมีสติในนิมิตอันเดียวเหมือนกัน
อืม